สุนารี ขนลุกโพสต์ถึงพุ่มพวง เผยชัดๆเลขจุดประทัดไอ้ไข่ให้โชค
นับหนึ่ง
เดี๋ยวค่ะคุณแม่ คุณแม่อย่าเพิ่งพับค่ะ
ทำไม
ขอดูหน่อยสิคะ
ตกใจหมดเลย เลขประทัดที่วัดไอ้ไข่
ค่ะ คุณแม่จะพับอู้ยเลขสวยนะคะ ใครที่เห็นก็
ระหว่างเลขกับคุณแม่ใครสวยกว่ากัน <laughs> เลขค่ะ
<laughs> เลขค่ะเลขค่ะ โอ้เลขสวยค่ะ ให้ทุกคนโชคดีด้วยกันนะคะ
โชคใครโชคมันเด้อ
โพสต์ขนลุกถึงพุ่มพวง สุนารี ราชสีมาหลังอิ่มใจบินไปไกลถึงนครศรีธรรมราช ได้ไปขอพรไอ้ไข่ถึงวัดเจดีย์จุดประทัดชุดใหญ่จนแฟนหวยแห่ส่องเลขประทัด ล่าสุดลูกทุ่งคนดังโพสต์คลิปให้ดูกันชัดๆเลยตามคำขอ พร้อมเผยว่าเลขจุดประทัดถวายไอ้ไข่วัดเจดีย์โชคใครโชคมันเด้อจ้า ขอให้โชคดีโดยมีแฟนหวยเข้ามาคอมเมนต์ขอจัดตามงวดนี้ เช่น 669/19 เลขสวย เฮงๆนะคะ 19 ซื้อแล้วเพราะเลขวันเกิดลูกสาวพอดีค่ะ 669 พรุ่งนี้จะจัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ ซึ่งสุนารีก็เข้ามาคอมเมนต์บอกด้วยว่า ระวังเลข 6 กับเลข 9 นะจ๊ะ มันตัวเดียวกันก่อนหน้านั้นสุนารีได้โพสต์ภาพคู่แม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ครั้งในอดีต พร้อมแคปชั่นขนลุกด้วยว่า วันนี้ยังพูดถึงพี่ผึ้งอยู่เลย กลับมาถึงบ้านไอ้ไก่น้องสาวพี่ผึ้งส่งรูปมาให้ ขนลุกเลย พี่ผึ้งคือครูของสุอีกคนหนึ่ง น้องยังคิดถึงเสมอไม่เคยลืม ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ